ดูข้อ 6 นะคะ เรามาดูคำถามแรกเราจะต้องตอบว่าอะไรคะคำถามแรกเลยนะ เวลาที่เราจะดูข้อสอบนะคะ เวลาที่เราจะดูตัวข้อสอบ เมื่อกี้บอกไปแล้ว ถ้าเป็นคำศัพท์คำที่ไม่เหมือนกันแสดงว่าเขา test เรื่อง vocabulary แต่ว่าถ้าเป็นคำศัพท์ที่มีรากเดียวกันอย่างนี้ educate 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 เหมือนคะ educating educates นะคะ education แล้วก็ educated นะ มันมาจาก verb คำเดียวกันหมดเลยนะคะ มาจากคำว่า educate เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อรากมันมาจากคำเดียวแล้วเนี่ย เราจะต้องรู้เลยค่ะว่าในข้อนี้เขาจะต้องถามเรื่องอะไรคะ เขาถามเรื่อง parts of speech นะคะ part of speech ก็คือหน้าที่ของคำค่ะ ว่าเขาต้องการคำศัพท์เนี่ยที่มีทำหน้าที่อะไร Our new head of sales หัวหน้านะคะทางด้านการขายนะคะฝ่ายการขาย is extremely well นะเราเห็น verb to be ตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่ตาม verb to be ได้นะคะคืออะไรคะสิ่งที่ตาม verb to be ได้นะคะก็คือ adjective นะคะหรือ noun นะคะหรือส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะหรือ noun แล้วนิวเขียนให้ชัดมันเหมือนตัว M เลยนะคะหรือ noun เพราะฉะนั้นเราตัดข้อไหนได้ทันทีอ๋อแล้วก็ตามด้วย verb ing หรือ verb ที่เป็น ed ใช่ไหมคะแต่ว่าเรามาดูค่ะ is extremely well นะคะตรงนี้มันน่าจะตามด้วยอะไรคะ well ตรงนี้น่าจะเป็นตามหลังด้วยเป็น adjective นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตัดทิ้งเลยทันทีนะคะตัดทิ้งได้เลยทันทีก็คือคำว่า educate ที่แปลเป็น verb ที่เป็น verb เป็น verb แท้นะคะตัดคำไหนได้อีกคะ is well education นะถ้าเราจะเป็น adjective เราจะไม่ใช้คำว่า well education นะคะเราใช้คำว่า well อะไรคะถ้าเป็นคนนะคะเราตอบข้อนี้ค่ะ well educated well educated คือเป็นคนที่มีการศึกษาใช่ไหมคะเป็นคนที่มีการศึกษาดีนะคะข้อที่7นะคะข้อที่7นะคะ if the staff is more than an อันนี้พิมพ์ผิดนะคะเอา if an hour late if clause มาเห็นแล้วเป็นยังไงคะยิ้มให้กับ if clause หนึ่งทีแล้วหา verb เลยค่ะ verb คือ is นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ present tense ใช่ไหมคือ tense อะไร present tense สิ่งที่อีกประโยคหนึ่งที่ตามมาคืออะไรคะอีกส่วนหนึ่งของ if clause ก็คือ will บวก verb ช่องหนึ่งข้อไหนคือ will บวก verb ช่องหนึ่งตอบค่ะ ข้อ B ค่ะ will แล้วก็ be เห็นไหมคะ บวก verb ช่องหนึ่ง ข้อที่เห็นแล้วเราตัดทิ้งได้ทันทีเลยคือ will must เนี่ยตัดไปเลย ไม่มีทางที่ will กับ must จะได้มาอยู่ด้วยกันนะ อ่ะโอเค ข้อนี้ง่ายเนาะ พอเราเจอ if clause พอเราได้หลักการ if clause ไปแล้วมันชีวิตมันง่ายแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อข้อ 8 ค่ะ ง่ายไหมคะ ทีนี้เรามาดูต่อข้อ 8 นะคะ The secretary should answer อ้าว อันนี้เป็น if clause อีกหรือเปล่า ฮะ เป็น if clause อีกหรือเปล่าคะ If he is busy you จุดจุดจุดอะไรคะ นะคะ ในข้อนี้เนี่ยเขาจะเล่นว่าตำแหน่งนะคะของ always เนี่ยเราจะเล่นตรงไหน you นะคะ always can หรือ can always คะ But if he is busy นะคะ You can always leave a message. You can always leave the message นะคะ อันนี้คือเขาจะเล่นคำว่า can นะคะเล่น adverb of frequency นะคะเราใช้ can all the time ได้ไหมนะ can all the time ก็ฟังดูตลกเนาะ ฟังดูแล้วมันไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้อ A ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 เขาเล่นเรื่องอะไรดูสิคะ ถ้าสมมุติว่าเป็น even though however in spite of นะคะ แล้วก็มี as พวกนี้เป็น conjunction ใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่าในการที่เขาจะเอามาเชื่อมประโยคเนี่ย เราลองมาดูความหมายนะคะว่าประโยคพวกนี้นะคะคำพวกนี้ even though เนี่ย even though มันน่าจะเป็นอะไรคะ even though แม้ว่า เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นอะไรที่พูดอะไรมาบางอย่างใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะต้องเป็นอะไรที่ขัดกันนะคะ even though นะคะ อาจจะพูดอะไรที่เป็นทางลบมา แล้วก็อาจจะเป็นนะคะ ขัดกันก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ ส่วน however เป็นยังไงคะ however อาจจะพูดอะไรบางอย่างมาก็ขัดกันเหมือนกันนะ however แม้กระนั้นใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตาม พอพูดมาอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งแล้วก็สรุปว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ส่วน in spite of in spite of นะคะ ทั้งทั้งที่ก็ขัดกันเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นแบบหนึ่งนะคะ in spite of นะ ทั้งทั้งที่เกิดแบบนี้แต่ว่ามันก็จะเกิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ขัดกัน แต่สำหรับ as นะคะ as เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ อย่างเช่น As เนี่ยก็คือคล้ายๆกับ because ก็ได้นะคะ as เป็นอะไรที่แบบว่าไปด้วยกันได้นะคะ อย่างเช่น เนี่ยนะคะ เรามาดูในประโยคนี้นะคะ We were all new in the area. The company kindly sent a car to pick us up นะ We were all new in the area. เราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า มาใหม่ใช่ไหมคะนะเรามาใหม่นะแล้วก็เป็นยังไงคะ company kindly send a car to pick us up นะก็คือความหมายมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมคะ as นะ we were all new in the area นะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มาใหม่นะ ดังนั้นเนี่ยบริษัทก็เลยส่งรถมารับเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะก็เลยตอบข้อ D นะคะ จริงๆแล้วข้อ D เนี่ย as นะคะเราจะใช้ because ก็ได้แต่ว่า because ถ้าเป็นตามหลักการเขียนเลยเนี่ยการเขียนเขาจะไม่เอาคำว่า because มาขึ้นต้นประโยคนะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น grammar ที่เป็นแบบว่า เป็น traditional จริงๆนะคะจะไม่เอา because ขึ้นต้นประโยคแต่ว่าอาจารย์ที่ เคยมาเทรนให้ดร.นิวนะคะเขาก็บอกว่าแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเนาะยุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะบางครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะเอา because มาขึ้นต้นประโยคเหมือนกันแต่ดร.นิวเชื่อว่าในพวกคำถาม ในข้อสอบ standardized test เช่น TOEIC TOEFL หรือ IELTS นะคะเขาก็คงจะถือหลักที่เป็น traditional คือคงไม่เอา because ขึ้นมาก่อนนะคะอันนี้คือเนื่องจากพอเห็น as แล้วก็นึกถึงคำว่า because ขึ้นมาได้นะคะมันแปลว่า because นะเป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันความหมายเหมือนกันนะคะ โอเคต่อไปข้อที่10ค่ะ My colleague is sure we didn't take a call from จุดๆๆนะคะเวลาที่เราเห็นข้อสอบนะคะ เราดูที่อะไรก่อนคะเราดูที่ choice ก่อนเลยใช่ไหมคะเราดูที่ choice ก่อนเลยพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะดร.นิวจะบอกเลยว่ายิ้มได้เลยค่ะเพราะเขาเล่นเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เขาเล่นเรื่องนี้ค่ะจำไว้เลยค่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่คำนะคะ either either or นะคะ either or neither nor both นะคะ both and นะแล้วก็มีคำอีกอันหนึ่งนะคะ not only but also แล้วก็มีอีกคำหนึ่งคำว่า whether นะคะ Whether กับ or เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นประโยคที่ว่า either or ไม่อันใดก็อันหนึ่งใช่ไหมคะ neither nor นะ คือไม่ทั้งสอง both and คือทั้งสองอัน not only but also ไม่ใช่แค่นี้เท่านั้น แต่ยังมีแบบนี้อีกนะ whether or whether or คือเหมือนกับว่าจะเลือกว่าเอาอันใดอันหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นข้อสอบที่ดูที่ choice ปุ๊บนะคะ เห็นพวกอย่างนี้ปุ๊บนะ เราดู clue ในประโยคคำถามนะคะได้เลย ในที่นี้นะคะ ในข้อนี้เราเห็น clue คือคำว่าอะไรคะ clue คือคำว่า or จริงๆ แล้วพอเห็นข้อสอบแบบนี้แทบไม่ต้องอ่านเลยนะพอเราเห็น or ปุ๊บ ตอบอะไรเลยทันทีคะ whether จบเลยค่ะ แค่นี้เลยนะ เราลองมาเช็คคำถามนะ My colleague is sure we didn't take a call from either the New York office or the Boston office นะคะ อันนี้ต้องเป็นตัวโตนะคะโอเค ง่ายไหมคะคำถามนะคะที่เป็น either or neither nor นะ both and พวกนี้นะคะ จริงๆแล้วง่ายมากๆ ถ้าเราเจอพวกนี้นะคะแล้วจะบอกว่าเจอบ่อยด้วย เจอเยอะด้วย ในแทบทุกครั้งของการสอบ TOEIC จะมีข้อสอบชุดนี้นะคะ ถ้าเราแค่จำได้นะ not only but also จำเอาไว้นะคะ not only but also นะคะ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะหลอกเราโดยใช้คำอื่นๆ เราต้องจำนะคะว่า not only but also แล้วก็ whether or นะคะจำได้แค่นี้เองค่ะ เราสามารถที่จะทำคะแนนได้อีกประมาณ 10 คะแนนเลยด้วยซ้ำนะคะ